ใครที่มีปัญหาลงพุง ทำทุกทางแล้วทำไมพุงมันยังใหญ่อยู่ไม่ว่าจะเป็นอ้วนลงพุงหรือผอมลงพุง ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ออสการ์ในช่อง Life Go Lean ด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมลดน้ำหนักมาสักพักนึงรู้สึกว่าตายแล้วพุงฉันมันลดยากจังเลย พุงนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็น ส่วนที่ลดยากที่สุด เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเราอ้วนลงพุงหรือผอมลงพุงก็แล้วแต่เนี่ยไขมันที่อยู่ในช่องท้องนะคะเขาเรียกว่า visceral fat นะคะ visceral fat เนี่ยมันเป็นภาวะไขมันในช่องท้อง ซึ่งเกิดมาจากการที่เราเนี่ยกินอาหารในหมวดคาร์บ หรืออาหารที่เป็นไขมันเยอะเกินไป ไขมันในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ไขมันดีนะที่กินเยอะเกินไป เช่นอะไรคะ สมมติคุณกินขนมโตเกียว แล้วเขาใช้ shortening หรือมาการีน หรือโรตีที่เขาใช้มีทั้งแป้งน้ำตาลนมข้นใช่ไหมคะ แล้วมีเนยเทียมอย่างเงี้ยอายกตัวอย่าง หรือไก่ทอดหมูทอดที่แบบชุบแป้งทอดเยอะๆอย่างเงี้ย ของทอดของมันของหวานน้ำอัดลมพวกนี้ถ้าเรากินต่อเนื่องนานๆนานๆนานๆนะคะ แล้วเรากินเกินความจำเป็นของร่างกาย แล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายด้วย ก็จะสามารถสะสมเป็น visceral fat ได้นะทำให้ เรามีไขมันที่ช่องท้องเยอะเกินไป แล้วไขมันตัวนี้ลดได้ยากมาก เพราะว่ามันถูกสะสมเป็นชั้นไขมันที่ถูกสะสมมายาวนาน มันจะเป็นไขมันก้อนแข็งๆ วิธีการนะคะที่คุณจะลด visceral fat ได้ ให้คุณออกกำลังกายนะคะ อาจจะออก cardio นะคะ แล้วก็บวก weight training แต่ถ้าคุณออกกำลังกายไม่ได้ หรือออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่อยากเพิ่มขีดความสามารถในการสลาย visceral fat ออสการ์แนะนำนะคะ มาทำ intermittent fasting ค่ะทำ ไอ เอฟ นะคะ แล้วก็มากินอาหารแนวสุขภาพ อาหารแนวสุขภาพกินง่าย ไม่ยุ่งยาก ตัวอย่างเมนูดูได้ในช่อง YouTube นะคะ ช่อง Life Go Lean มีเยอะแยะเลยนะ คือไม่ยุ่งยากเลย แล้วเนี่ยพอคุณทำ ไอ เอฟ นะ ไอ เอฟ ไม่ใช่การ diet มันเป็นการที่เรากำหนดชั่วโมงที่เรากินได้เรียกว่าช่วง feed และมีการกำหนดชั่วโมงที่เราต้องหยุดกินยาวนาน โดยนับรวมเวลานอนด้วย เรียกว่าช่วง fast ในช่วงที่เรา fast ยาวๆเนี่ยไม่มีอาหารใหม่ป้อนเข้าไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆเรียนรู้การดึงเอาไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงานทำให้เราค่อยๆผอมลง ถ้าช่วง feed นะคุณกินอาหารแนว healthy แนวสุขภาพ กินเหมือนออสการ์ก็ได้ healthy ใส่กลางๆนะคะไม่ยุ่งยากมาก มันก็จะเกื้อหนุนให้ร่างกายคุณเนี่ยค่อยๆไปดึงเอาไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงาน ไขมันช่องท้องที่ว่าออกยากๆเนี่ย ไอ เอฟ และบวกอาหาร healthy ถ้าคุณทำถูกวิธีเอาออกได้แน่นอนค่ะ